สวัสดีครับ สมาชิกกบ เช้านี้ ยังอยู่ดีมีแห้งกันอยู่นะครับเนาะ ส่วนปลานี่ว่ามันฟังหูเรื่องว่าสิดักจับ บ่มาใกล้เลยพูน ไปยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่พูน ว่าสิเอา ซุ่มงุ่มดักเอาจัก ถ้าได้ก็สิเอาเบิดแล้วครับผมเอาไปไอ ประกอบอาหารนำแล้วก็สิเอาไปปล่อยลงบ่อใหญ่นำ เพราะว่าบ่อนี่มัน มันเริ่มแออัดแล้ว เริ่มจะแออัดแล้วประชากรกบเริ่มจะ ขยาย อาณาเขต ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม ก็ยังอยู่ดีมีแห้งกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน บ่อกบ เด็กหญิงนิด เพิ่นเลี้ยงไว้ว่าเป็นจั่งใดเพราะว่า เพิ่นเลี้ยงในที่เอ่อ ที่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่าย บ่อกบ ป้านิด คุณละครับผมอันบ้านมินิมอลเพิ่น นี่แหละครับเพิ่นว่าหอมดอกผักกะแยง ผักกะแยงพ่อใหญ่ทองหลายหลาย พ่อใหญ่ทองมิวสิก เบิ่งผักกะแยงเพิ่นครับ โอ้เกิดได้งามแฮง แต่ว่าคงไอ้ คุณนายหน่อยมันก็มีมุมนี่ มุมติดๆกับเพิ่นนี่แหละ มีแค่อยู่มุมนี่ครับผมส่วนมุมอื่นบ่บ่ค่อยหลายอันนี้มีทั้งไอ้ ผักกระแยงแล้วก็ผัก อีหินเนาะ เพิ่นเอิ้นผักอีหิน ผักอีหินเดี๋ยวเสียเบิ่งผักอีหินครับ ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินนี่ เดี๋ยวจะเป็น ถ่ายบ่อกบ เด็กหญิงนิดครับ ผักอีหินนี่แหละครับนี่นี่นี่ยกตัวอย่างผักอีหิน ก็สิเป็นตระกูลเดียวกับผักพายเนาะผักอีหินแต่ว่าเพิ่นเป็นใบน้อยๆเป็นกอน้อยๆเกิดน้ำกันล่ะผักอีหินนี่ แต่ว่าก็สิแต่ละภาคอาจจะบ่เอิ้นบ่คือกันนะครับนี่ครับคือผัก เม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินนี่แหละครับผักอีหิน ทางอุบลเอิ้นผักอีหินอุบลก็อาจจะเอิ้นบ่คือกันก็มีเด้ ผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินนี่หลายครับผม แจ้นี่หลายอยู่ ผักกระแยง ผักอีหิน มีท่องมิวสิกนี่โอ้หลายตัวนี่ กัน มาขอเพิ่นไปปลูกก็สิ บ่ต้องซื้อเลยครับ เอาไปปลูกไว้ ก็ กินได้ กินกับป่นกับหยังครับ ไปไปเบิ่งบ้าน เด็กหญิงนิด เป็นจังได คือว่ากบแสบ กบเด็กหญิงนิด นี่ครับ ขออนุญาตเด้อเพราะว่าบ้านเพิ่นบ่ทันแล้วนะแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงอัน เพิ่นเลี้ยงหลายอย่างอยู่โอ้ย โอ้ย ขึ้นบ่ได้ เพิ่นเลี้ยง ปลาเลี้ยง กบหลายคือกันครับผม เป็นจั่งใดเนาะบัดเนาะ มาลอยขึ้นหัวเพิ่น บ้านตัวตัวบ้านนี่ ก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ครับแต่ว่ารูปร่างของบ้านหลังคา อันนี้เพิ่น ในบ่อเพิ่นนี่ปลาดุกครับ นี่คือบ้าน นางสาวไข่มุก คนดังเลยครับนี่ ปุ่น อันนี้เพิ่นเอาปลาดุกมาปล่อยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นข้องใส่ไก่เพิ่นครับ จินตนาการเอาเนาะ ปูนบ่อกบอยู่หุ่นตัวนี้บ่อกบ ไปไปไปย้ายไปบ่อกบอันนี้ ไปบ่ได้ครับหม้องนี้รกแฮง เพิ่นก็เฮ็ดไว้สวยๆอยู่เด้นี่ข้างไอ้บัก ถั่วบักแตงเพิ่นเออเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ให้มันก็ดีเด้นี่ครับ นี่เฮ็ดข้างบักแตงบักถั่วนี่เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบประณีตนี่เนาะ เฮ็ดเป็นไอ้ หลังคาโมเดิร์นแล้วก็เฮ็ดเรียงเรียงเรียงโอ้ไอเดียเราดีอยู่ครับผม เอ่อลองไปเอาไปใส่เบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้นบ่อกบเพิ่น ได้ยินข่าวว่ากบแซ่บ ได้ยินข่าวว่ากบแซ่บอยู่กบประณีต กบคุณนายหน่อยนี่อาจจะบ่แซ่บ นี่แหละครับ บ้านพี่บ้านน้องบ้านมินิมอลกับบ้านโมเดิร์นอยู่ห่างกัน หนึ่งคันนากว่าๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม